อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลยช่องหนึ่งครับผมมา
看到你的牌了哦，
ทุนมาหนึ่งพันนะ ก็ อืม
快点吧，我等的花都谢了。
ขอ bet ยี่สิบแล้วกัน ไปครับ ถึงจะไม่ <laughs> นานๆได้แต่ก็ชอบเล่นนะ โอกาสจะได้มันมากกว่าเกมวัว ไปเกมบัววัววันนั้นคือแบบ อื้อหือ คิดผิดมากเลยนะ เอาวะ จองหนึ่งจองสองยังดูดีกว่าอีก <laughs> ไปได้เรื่อยๆนะ ตอนนี้ อุ้ย อือหือ ปีมาสองครับ ยังไง อือหือ สวยดิ มาครับ ยังไงต่อ เออ โอเคครับ สวยดิ โอ้แต่คอมโบค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะน้อยนะ เอาจริงๆ คอนคอมโบคือเงียบ
红中，
โอเคครับ สี่เหลี่ยม มานิดนึง โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้มันเป็นแบบ เหมือนให้เราอัปเดตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมไม่อัพนะ มันจะชอบเด้ง อ่ะ หงุดหงิดแล้ว
东园一点红，
หมดอารมณ์ เจอแบบนี้คือแบบเล่นๆอยู่แล้วก็มาเป็นแบบนี้ ไปครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาแล้วนะ
东园一点红，
สวยดี สี่เหลี่ยม สวยครับ ยังไงต่อฮะกลม โอ้ย อื้อหือ ฝืนอยู่
二条，
โอ้โห ตัวแดง
二条
สวยครับ แลดูยากนะ เอาจริงๆคือแบบ เข้าฟรียากเลยอะ ผมกดเทอร์โบแบบรัวๆเลย อ่ะ สลับหน่อย ให้มีจังหวะหายใจบ้าง เรามัน คือผมอะส่วนตัวก็ไม่ได้โลภอยู่แล้วนะ ก็จะทุนมากหรือทุนน้อย ขอแค่แบบพอได้ก็พอแล้ว ไม่ได้หวังที่จะแตกเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ สวยดิ ขอแบบสวยๆหน่อย อื้อหือ คอมโบอันสั้น อื้อหือ หนึ่งขีดนะ อ่ะ เบ็ดสิบแล้วกัน แผ่วๆหน่อย หมดอารมณ์ตั้งแต่มันมีอันนั้นเด้งขึ้นมาแล้วล่ะ <laughs> โอ้โห เงียบครับ เม็ดนี้ คือไม่จ่าย ฟรีไม่เข้า เออ
东园一点红，
มันมีแบบ ดวงไม่ขึ้น ดวงไม่มากับเกมนี้เลย เดี๋ยวไปแมวอีกสักรอบหนึ่ง หรือหรือไป อุ้ย สวยครับ มาดี ฟื้นครับ ฟื้นครับ เอา มาดี ฟื้นอยู่ อืม อ่ะ ยังพอมีโอกาสนะ ฟื้นอยู่ครับ
红中，
อืม เอาวะ ตัวแดงได้อยู่ ได้ไหม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ สวย มาดี โอ้ย ฟื้นนะครับ อืม โอกาสฟื้นมาละ เบ็ดสิบ เมื่อกี้ห้าวจัดจัดเบ็ดสูงนะ อ่ะ ขอเปิด ออโต้สามสิบทีครับ ไป
哈哈，全中。
二条，
三倍，
五条，二条，
两倍，
โอกาสเข้าฟรีนี่
红中
แบบโคตรยากเลยนะ ถ้ามัน <laughs> ถ้ามันซื้อได้ผมคงซื้อไปนานแล้วล่ะ อ่ะ เทอร์โบหน่อย เทอร์โบหน่อยครับ อย่างเงียบเอ้ย มาวะ สวย ปีกนก มาครับ สวยงาม โอเค ฟื้นนะ เฮ้ย bet สิบได้อยู่ครับ bet สิบได้อยู่ แต่ว่า ขอเนี่ย ขอเข้าฟรีเนี่ย <laughs>
五条，
สวยครับ มา ฟื้นได้อีกเพื่อน ฟื้นได้อีกยังไง อื้อหือ
红中，
อ่ะ bet ยี่สิบเหมือนเดิมครับ ขอแตกนอกแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ หมดคือหมดนะ คือมัน มันเข้าฟรียากอะ อื้อหือดูดิ
两倍，
八万，
两倍。
อ่ะ พอนะ เบื่อละ มาจอง เดี๋ยวไปเกมอื่นดีกว่า โอเค สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ กดกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับ